大家好，今天我来教你们词和句子关于机场。สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนคำศัพท์และรูปประโยคเกี่ยวกับสนามบินนะครับ คำว่า机场机场แปลว่า สนามบินนะครับ จีคำนี้ย่อมาจากคำว่าเฟจีเฟจีหรือแปลว่าเครื่องบินนะครับ ส่วนคำว่าฉ่างแปลว่าศัพท์ลบเกี่ยวกับคำว่าลานกว้างนะครับ จีฉ่างจะมี2ประเภท ซึ่งก็คือกัวจี้จีฉ่างกับกัวเน่จีฉ่าง กัวจี้จีฉ่างมันแปลว่าสนามบินนานาชาตินะครับคำว่ากัวจี้คำเดียวมันก็คือ international นะครับ ส่วนกัวเน่ จะแปลว่าภายในประเทศนะครับ หรือถ้าเราไปรวมกับคำว่าจีฉ่างก็จะกลายเป็นกัวเน่จีฉ่าง ซึ่งก็คือสนามบินภายในประเทศนะครับ เราสามารถเรียกชื่อสนามบินต่างๆได้ โดยการนำชื่อสนามบินนั้นๆบวกคำว่าจีฉ่างนะครับ อย่างเช่นสนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมครับ เราก็จะออกเสียงว่า สู้ว่านหน้าผู่จีฉาง สู้ว่านหน้าผู่จีฉางหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ หรือว่าสนามบินดอนเมืองก็จะใช้คำว่า หลังมั่น จีฉางหลังมั่นจีฉาง พอเราถึงสนามบินแล้วนะครับ หรือว่าเต้าจีฉางเลย เราก็จะเข้าไปในสนามบิน ซึ่งเราจะเรียกว่าจิ้นจีฉาง จิ้นจีฉางจิ้นแปลว่าเข้าไปนะครับจีฉางก็สนามบิน พอเราเข้าไปในสนามบินปั๊บ เราก็จะหาสิ่งของอย่างหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่า手推车手推车手推车มันแปลว่ารถเข็นนะครับ手แปลว่ามือ ทุยแปลว่าผลักเชอแปลว่ารถนะครับ รวมกันเป็นรถเข็น ถ้าเราอยากถามพนักงานว่ารถเข็นอยู่ไหน เราก็จะพูดว่า手推车在哪หรือว่า手推车在哪里ก็ได้นะครับ พอเสร็จปั๊บเราก็จะวางสิ่งของลงไปแล้วเราก็จะเข็นเข้าไปนะครับ เพื่อไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินหรือว่า值机柜台值机柜台值机แปลว่าเช็คอินนะครับ ส่วนคำว่า柜台แปลว่าเคาน์เตอร์นะครับ รวมกันเป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน พนักงานที่อยู่ในเคาน์เตอร์เช็คอินเราจะเรียกว่า机场地面人员机场地面人员หรือว่าพนักงานภาคพื้นดินนะครับ机场แปลว่า สนามบิน 地面แปลว่าภาคพื้นดิน人员แปลว่าพนักงาน ก็เลยรวมกันเป็นคำว่า พนักงานภาคพื้นดินของเครื่องบินอะไรประมาณนี้นะครับ พอเราไปถึงปั๊บเขาก็จะถามเราอย่างหนึ่ง เรียกว่า请给我您的护照请给我您的护照หรือว่า ได้โปรดเอาพาสปอร์ตของคุณมาให้ฉันหน่อยอะไรอย่างนี้请给我โปรดหยิบให้ฉันอะไรอย่างนี้请给我给แปลว่าให้นะครับ您您แปลว่าท่าน的护照护照แปลว่า พาสปอร์ตนะครับ คำว่า的นี่เราจะแปลความหมายกลับกันนะครับ您的护照จะแปลว่าพาสปอร์ตของคุณนะครับ的มันแปลว่าของ แต่ว่าเราแปลจะไม่แปลเหมือนภาษาไทยนะครับ พาสปอร์ต ของคุณจะไม่ใช่คุณของพาสปอร์ตนะครับ จะเป็นพาสปอร์ตของคุณ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องแปลกลับกันนะครับ เวลาเราเจอคำว่า的 ครับ หรือว่าจะมีคำหนึ่งเขาจะพูดว่า请出示您的护照请出示您的护照请แปลว่าโปรดมันเป็นคำสุภาพนะครับ出示แปลว่า โชว์ออกมาอะไรเงี้ยครับ您的护照ก็เหมือนเดิม พาสปอร์ตของท่านอะไรอย่างนี้您มันแปลว่าท่านนะครับ มันจะสุภาพกับคำกว่าคำว่า你 ครับ พอเราให้พาสปอร์ตเราไปนะครับ เขาก็จะดำเนินการด้านเอกสารให้เรา หรือว่า办理乘机手续办理乘机手续办理แปลว่าการดำเนินการนะครับ乘机แปลว่าโดยสารเครื่องบิน手续แปลว่าเอกสาร หรือดำเนินการด้านเอกสารให้เราอะไรอย่างนี้ พอเขาทำเอกสารสักพักหนึ่งเขาก็จะให้เราเอากระเป๋าเราไปชั้งน้ำหนัก กระเป๋าที่ชั่งน้ำหนักที่จะโหลดใต้ท้องเครื่องเราจะเรียกว่า托运行李托运行李托运แปลว่าการฝากโหลดนะครับ行李แปลว่ากระเป๋าเดินทาง รวมๆแปลว่ากระเป๋าเดินทางที่โหลดใต้ท้องเครื่องนะครับ พอเราชั้งน้ำหนักเสร็จปั๊บแล้วน้ำหนักมันเกินขึ้นมา เขาก็จะบอกว่า您的托运行李超重了您的托运行李超重了您的托运行李แปลว่า กระเป๋าเดินทางของคุณ超重了超重แปลว่าน้ำหนักเกินแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เราเอาของออกอะไรอย่างนี้ พอเราเอาของออกเรียบร้อยแล้วกระเป๋าผ่าน หรือยังเรายังไม่รู้ใช่ไหมเราถามเขาว่า行了吗ถ้าเขาบอกว่า行行了หรือว่า好了ก็แปลว่าโอเคแล้วนะครับ行了吗แปลว่าโอเคแล้วหรือยัง ถ้าบอกว่า行了ก็แปลว่าโอเคแล้วอะไรอย่างนี้ ถ้าเขาบอก还不行แปลว่ายังไม่โอเคก็ต้องเอาของออกอีกนะครับ เสร็จปั๊บเขาก็จะให้สิ่งของเรามาอย่างหนึ่ง ซึ่งก็เรียกว่า登机牌หรือว่า boarding pass นะครับ登机牌 boarding pass พอเราได้登机牌มาใช่ไหมครับ เราก็จะเข้าไปข้างในที่มันมีขายของเยอะๆที่เรารอก่อนเราขึ้นเครื่องนะครับ เราก็จะไปเช็ค รายละเอียดต่างๆกับ 航班显示器航班显示器 หรือว่าจอมอนิเตอร์ที่บอกเที่ยวบินนะครับ มันเป็นทีวีใหญ่ๆอะครับ 航班แปลว่าเที่ยวบิน 显示แปลว่าแสดงผล 器แปลว่าเครื่องอะไรอย่างนี้ ก็รวมกันเป็นเครื่องแสดงผลเที่ยวบินอะไรอย่างนี้ เราจะมาเทียบกับ登机牌ของเรานะครับ จะมี 4 อย่างหลักๆ ที่เราต้องเทียบก็คือ航班号航班号หรือว่าเลข flight number อะไรอย่างเงี้ยครับ เลขเที่ยวบินหรือ flight number อย่างที่ 2 ที่ต้องเช็คก็คือ登机门登机门หรือว่า gate นะครับ ว่าอยู่ gate เท่าไหร่ แล้วเราก็จะดูอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราจะบินนะครับ หรือว่า起飞时起飞时เวลาที่เราจะออกบินนะครับ และอย่างสุดท้ายที่เราจะดูก็คือดูบนเครื่องนะครับ เรียกว่า座位座位座位แปลว่าที่นั่งนะครับ座位ที่นั่ง เราจะดูว่ามันอยู่เลขเท่าไหร่ หรือว่า几号นะครับ แปลว่าเลขเท่าไหร่几号ถ้าเราอยู่เลข 23เราก็จะบอกว่า23号23号วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับการสอนคำศัพท์ต่างๆ และรูปประโยคต่างๆ ที่ใช้ในการเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ ถ้ามีคำถามใดหรือว่าอะไรที่อยากสอบถาม สามารถสอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และฝากทุกๆคนติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและผมจะพยายามทำคลิปให้เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็บ่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ